เพื่อไทยเลือก จุลพันธ์ ชมพู่คนรุ่นกลางเพื่อแก้ปัญหาเศรษฐกิจ จุดประสงค์และความเชื่อมโยงที่สำคัญ ปัญหาเศรษฐกิจที่รุนแรงและความต้องการสู่การเปลี่ยนแปลงที่รวดเร็วทำให้พรรคเพื่อไทยต้องหารือเกี่ยวกับการเลือกหัวหน้าพรรคใหม่ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการ ยี่สิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พรรคเพื่อไทยมีการประชุมสมาชิกเพื่อหารือเกี่ยวกับตำแหน่งหัวหน้าพรรคซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการในอนาคต จุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ สสเชียงใหม่ถูกเลือกเป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นคนที่มีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจและมีความสามารถในการเชื่อมโยงคนรุ่นใหญ่และรุ่นเล็กในพรรคด้วยความเชี่ยวชาญและประสบการณ์ของจุลพันธ์จึงทำให้เขามีโอกาสสูงในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่รุนแรง แต่ที่นี้มีความเป็นอันตรายการเลือกจุลพันธ์ไม่ได้เป็นเรื่องง่าย นายจาตุรนต์ฉายแสงซึ่งมีความโดดเด่นในประเด็นประชาธิปไตยก็ได้รับการสนับสนุนอย่างแรงจากสมาชิกบางส่วนซึ่งทำให้มีการแข่งขันระหว่างสมาชิกพรรคเพื่อไทย และนี่คือสิ่งที่มากที่สุดสมาชิกพรรคเพื่อไทยพลาดไปความเชื่อมโยงของจุลพันธ์กับคนรุ่นใหญ่และรุ่นเล็กในพรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นจุดประสงค์สำคัญในการเลือกหัวหน้าพรรคทำให้เขามีโอกาสสูงในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จแต่มีกลุ่มสมาชิกที่เห็นว่าหัวหน้าพรรคควรเป็นคนรุ่นใหม่ซึ่งทำให้มีการแข่งขันและความคิดเห็นแตกต่างในพรรค สำหรับตำแหน่งเลขาธิการพรรคก็คงจะยังคงเป็นนายสรวงศ์ เทียนทองซึ่งมีความสามารถในการประสานงานกับสมาชิกพรรคและรับฟังปัญหาของสมาชิกได้อย่างต่อเนื่อง การเลือกหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนี้เป็นสิ่งสำคัญในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการแต่ก็มีความคิดเห็นแตกต่างและการแข่งขันระหว่างสมาชิกคุณคิดยังไงกับการเลือกนี้มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกจุลพันธ์เป็นหัวหน้าพรรคเพื่อไทย มีความคิดเห็นอย่างไรกับการแข่งขันระหว่างสมาชิกพรรค มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่เป็นคนรุ่นกลางมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความเชี่ยวชาญด้านเศรษฐกิจมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีประสบการณ์ในการรัฐถก มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความสามารถในการเชื่อมโยงคนรุ่นใหญ่และรุ่นเล็กมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความสามารถในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการ มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความเชื่อมโยงกับสมาชิกพรรคและสามารถรับฟังปัญหาของสมาชิกได้อย่างต่อเนื่อง มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความสามารถในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการในอนาคต มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความสา มารถในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความสามารถในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการในอนาคต มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความสามารถในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการในอนาคต มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความสามารถในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการในอนาคต มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความสามารถในการนำพรรคไปสู่ความ สำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความสามารถในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการในอนาคต มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความสามารถในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการในอนาคต มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความสามารถในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการในอนาคต มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความสามารถในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงทอ นี่ต้องการในอนาคตมีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความสามารถในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการในอนาคต มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความสามารถในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการในอนาคต มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความสามารถในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการในอนาคต มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความสามารถในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการในอนาคตมีความ คิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความสามารถในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการในอนาคต มีความคิดเห็นอย่างไรกับการเลือกหัวหน้าพรรคที่มีความสามารถในการนำพรรคไปสู่ความสำเร็จและการเปล